วันนี้คนสวยทำอะไรคะ เป็นไง อยู่บ้านกับแม่ ก็แต่งตัวสวยแล้วก็เดี๋ยวกินเตรียมกินแล้วก็นอนนะคะ <laughs> แต่งตัวสวยอ่ะแม่ดูโคตรหน้าหน่อย โคตรหน้าหน่อย คนสวยเก่ง อ้าวหมวกหล่นอีกแล้วอ่ะแป๊บนึง ไหนแม่ขอโคตรหน้าใกล้ๆหน่อย โอ้โห เก่งมาก สวยมาก สวยมากค่ะเชิดไว้เชิดไว้ สวยนะชมไว้ชมไว้ชมไว้ อ่านะ เดี๋ยวแม่ให้รางวัล เอาหมวกออกก่อน พาเพลินจะได้หวัดดีได้ อ่ะ อ่ะ สวัสดีสวยๆก่อน ตึงอีกทีนึง อีกทีนึง โอ้ย เดี๋ยว หุย เจ้านี่คือเป็นจังซี่ ฮะ คือเป็นจังซี่ อ้าว ไป อ่ะ สวยละ นอนอยู่บ้านได้ จบภารกิจ นมก็กินแล้ว จะทำอะไร อ่านไหม กินจนเลอแล้ว แม่จะเอาลงไปตากผ้าก่อน อ่ะ จะทำอะไรก็ทำ โอเค นอนได้ละ แม่ไปตากผ้าก่อนนะ นอนไปโลด <laughs> ที่อย่างเงี้ยนะ ไม่กิ้ง ไม่อะไรนะ นิ่งเลยอะ นิ่งเลย <laughs> แม่ลงไปตากผ้า แม่เหลือผ้าอีกเซตหนึ่ง นอนไปเถอะ นอนไปเถอะ เก็บละ อันเนี้ย โอเค โอเค พร้อมยัง พร้อมยัง ไป พร้อมก็ไป ไม่ต้องมาดึบ เอาไปสิ เอาปลาเลยเหรอ มันตัวใหญ่ไป มันตัวใหญ่ไป ล็อกแม่เข้ามุมอีกแล้ว เอาไปไปไป พาไปแล้ว ไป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  ไปไปไปพาไปแล้ว พาไปแล้ว ไปไป เดี๋ยวกระถางต้นไม้แม่พัง รอตรงนี้ เออ ไป อาลง อือหือ รอด้วย รอด้วย ไม่ทันลูกค่ะ ไม่ทันลูก ไปรอหน้าประตูนะ โอ้ยร้อนเหรอ เด็กดี เอาปลามาด้วย โอ้
หมุนไปหมุนมาจะขึ้นบ้านอย่างเดียวเลยมองหน้าตลอด
ข้างล่างมันร้อนระอุมาก โอ้ยน่าสงสารหมาน้อย โอ้ย
มันก็คงบอกแม่รีบๆเช็ดตัวเดี๋ยวร้อน
อ่ะหนูมารอตรงนี้ หนูมารอตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวแม่เช็ดตัวนะคะ นะ หนูเก่งอ่ะ โอ้ย เก็บเอาลงไปก็เอาขึ้นมาเองด้วย
แต่วิ่งไม่ได้นะข้ามมาวิ่งไม่ได้
เออ วิ่งไม่ไหว อ่ะ เหนื่อย อ่ะ ถอดผ้า ถอดผ้า เดี๋ยวแม่เช็ด แม่เช็ดตัวให้หนู โอ้ย ดูดิ ดูหน้าคนเก่งดิ โอ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้นะคะ
ไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้าทั้งหมดกันค่ะ
ไปไปไป นี่ ทำไมอย่างนั้นน่ะ แม่จะให้ลงไปพร้อมปลา ไปเลยลงไปพร้อมป้าเลย แม่มัดตูดให้ ว่าไงลงหรือเปล่า ลงไหมลงไหม ลงหรือเปล่า เดี๋ยวโอก็จะลงแล้วป้าไปซื้อขนมปังเลยนะคะ ลงกับแม่ใช่ไหมอยู่กับเย็นๆกับแม่ไปก่อนอยู่เย็นๆกับแม่ไปก่อน มา มา มาอยู่เย็นๆกับแม่ไปก่อน ไป ขายของเก่งนะมึงอ่ะ เอ๊ะเพลิน อ่ะ ไปรอที่นอนหนู เออ เดี๋ยวแม่เก็บที่นอนก่อน yes เก่งค่ะ เก่งค่ะ <laughs> ตาเหลือก ตาเหลือก ไปเลย ไม่รอกันเลยเหรอ ปิดประตูอยู่ อ่ะ ลงไปรอที่ประตูเลย แม่ตามไม่ทันแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูนะ พอแม่โอลงไปนะ อ่ะ เห็นไหม บอกให้ลงไปรอที่ประตู อืม ไปค่ะ อ่ะน้องหมามา อ่ะน้องตุ๊กตามา อ่ะหนูเอาชามไปเลยนู่น ไม่ต้องไปหาป้าหรอกนะ เออ ไปเลย ไปเออ ไปรอ ปวดขี้ขึ้นมาจ้ะ เออเฮ้อ ไม่ไหวแล้ว ท้องมันว่างแล้วใช่ป่ะ ขี้ออกไปแล้วนี่ นั่นไง เห็นไหม แม่ ไปเอาตุ๊กตาหนูมา เออ แล้วนั่งลง อ่ะ รางวัล นี่ เออ กินข้าวเช้าเสร็จ กินผลไม้เสร็จ ขึ้นมาตากแอร์ผึ่งพุงสบายนี่ นอนกอดน้องปลายักษ์ด้วย อ้าว เห็นไหม เวลาพักผ่อนของหมา หมาก็นอนไป เดี๋ยวได้เวลาลงไปกินข้าวเย็นแล้วจะเรียกหมานะ เข้าใจไหมคะ?
<laughs> พาเพลินนอนที่นอนแม่ แม่ก็นอนที่นอนพาเพลิน เออ แอบมองทำไม แอบมองทำไม ฮะ พาเพลิน พาเพลินฟังแม่ นะ
แย่
แม่อะ แม่อยากได้รีโมท เร็ว ไปหยิบให้แม่หน่อย
แลบลิ้นเลยอ่ะ แน่นอนอยู่แล้ว
ค่อยๆถือมาให้แม่ อ่ะ โอเค เก่งมาก ไปเอารางวัลมา
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
อ่ะ รางวัลอยู่ไหนรางวัลไปเอามาสิ
ไม่มีอะไร
รางวัลไปไหนอะเออ
ไม่มีอะไรเลย
รางวัลน่ะ รางวัลหนูอยู่ไหนอะคะ เอามาให้แม่สิคะ เออ เอารางวัลมา โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวคอยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปนั่งรอสิ นั่งรอที่กินขนมสิ เออ อ่ะ อ่ะหนูสวัสดีค่ะ โอ้ ทำได้ทุกอย่าง อีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะ โอ้โห นั่งลงคอย ไม่ต้องเขื่อนแตก ไม่ต้องเขื่อนแตก ใจเย็นๆ เนี่ย ให้แล้ว ดูสิ เขื่อนน่ะไหล ไหลแบบ โอ้ย ตายแล้ว ป๊า เอาเครื่องปั๊มน้ำมาดูดน้ำดิ น้ำท่วมห้องแล้ว
ร่วมห้อง
เออ โอเค ติดคอไหม ติดคอไหม ติดคอไหมลูก อ่า หยุดแลบลิ้นแล้วแสดงว่าไม่ติดคอ อ่า ขอบคุณค่ะ แม่ก่อน ขอบคุณค่ะ เร็ว ขอบคุณค่ะ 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 เออ อีกข้างหนึ่ง เย้ good girl good girl อ่ะ เข้าที่ไปนอนกับป๊า ไป เข้าที่ได้แม่จะปิดไฟนอนแล้ว เร็ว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 แม่อยากพักผ่อน ไป แม่อยากดูซีรีส์แล้ว ไป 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 เออ ไปค่ะ เข้านอนค่ะ กินน้ำ กินน้ำ เดี๋ยวเช็ดปากเขาก่อน เออ กินน้ำเขาก่อน เออ กินน้ำมันก็ต้องเช็ดปากนะคะ ไม่งั้นน้องหมาก็จะเป็นเชื้อราเป็นชื้นที่ปากนะ เช็ดปากเนี่ย ต้องเช็ดปากนะ ไม่งั้นอับชื้น ยิ่งหมาขนเยอะๆเนี่ยมันก็จะชื้นค่ะ แล้วที่สงสัยกันเนี่ยก็เพราะความชื้นเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นขนร่วงเป็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพอเปียกแล้วก็ไม่เช็ดให้แห้ง มันก็จะกลายเป็นตุ่มเป็นแผลนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นให้ขนร่วงนะคะ โอเค ภารกิจคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ โอเคนะคะ โอเค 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 ให้ไปนะ โอเค ขาหาย อ่ะ โอเค เอ อีกข้างหนึ่งอีกทีนึง โอเค ให้ไฟหน่อย เย้ ให้ไฟ เย้ เห็นไหม ขุดทำที่นอนโอ้